ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 TV ได้เลยนะครับ
สวัสดีข่าว3สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับมาเจอกันในคลิปนี้ครับถามตอบปัญหาเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับผมก็ ผมได้โพสต์ไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับถามว่าใครมีปัญหาอะไรมาเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคนที่รู้ก็ช่วยตอบไปบ้างแล้วพอสมควรนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มาช่วยตอบคำถาม ใน โพสต์นี้ที่ผมโพสต์เอาไว้นะครับผมก็ นี่เลยนะครับโพสต์จากข่าว 3 TV นะครับผมก็ได้มีการตั้งโพสต์บอกว่าใครมีปัญหาถามได้เลยนะครับก็ไม่อยากพลาดก็กดติดตามข่าว 3 TV ไว้จะได้รู้จะได้ทันข่าวนะครับแล้วก็มีคนมาถามคำถามมากมายนะครับ 300-400 ข้อความนะครับแล้วก็มีคนมาช่วยตอบซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ปัญหาทั้งหมดผมก็ได้ไปสืบค้นข้อมูลมาให้ละแล้วก็สรุปมาได้เป็น15 ข้อหลักๆนะครับในปัญหาที่พ่อแม่พี่น้องถามมานะครับถามมาเนี่ย ทั้งข้อความและก็ คอมเมนต์นะครับรวมกันก็พันกว่าข้อความนะครับพันกว่าคำถามแต่พอรวมคำถามมาแล้วเหลือแค่13 คำถามถึง15 คำถามเท่านั้นนะครับที่เป็นคำถามเดียวกันนะครับผม ก็ไปดูกันเลยว่ามีคำถามอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์เอาไปให้พ่อแม่พี่น้อง คนที่เขาไม่รู้ด้วยนะครับแชร์ไปไว้หน้าเฟซของตัวเองนะครับคนที่เขามีปัญหามีคำถามอะไรเขาอาจจะได้มากดดูคลิปนี้แล้วเขาก็จะมีการกดแชร์แล้วก็ส่งต่อให้คนที่ไม่รู้นะครับซึ่งมันเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับเหมือนทำบุญด้วยปัญญาธรรมอะไรประมาณนี้นะครับก็แบ่งปันความรู้นะครับให้กันและกันเหมือนข่าวสารแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องณตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวลืมแชร์ไปไว้หน้าเฟซตัวเองก่อนนะครับเผื่อคลิปนี้มันเด้งมันหลุดมันหายไปนะครับจะได้กลับเข้ามาดูใหม่นะครับแต่ถ้าไม่อยากให้มันหลุดมันหายก็กดติดตามข่าว 3 ทีไว้นะครับก็จะอยู่หน้าเฟซตลอดนะครับผมแล้วก็ไปดูนะครับ ผู้ที่ได้ ไม่มีเจตนายกเลิกสิทธิ์นะครับแต่บังเอิญไปกดยกเลิกสิทธิ์โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็จะเริ่มสามารถทบทวนสิทธิ์ได้เมื่อไหร่นะครับผม ก็ขณะนี้นะครับหากยกเลิกสิทธิ์กระทรวงการคลังก็วันนี้วันที่อะไรละวันนี้วันที่10แล้วนะครับ ก็สามารถไปทบทวนสิทธิ์ได้นะครับซึ่งวันที่10จะเป็นวันสุดท้ายของการทบทวนสิทธิ์ก็คือวันนี้นี่เองนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับรีบเลยนะครับหลังจากดูคลิปนี้จบปุ๊บ ก็ให้เตรียม เลข13หลักแล้วก็เลขบัญชีตัวเองแล้วก็เบอร์โทรวันเดือนปีเกิดที่ตัวเองเคยลงเอาไว้นะครับกลับไปทบทวนสิทธิ์ตัวเองใหม่นะครับผม ก็สามารถทบทวนสิทธิ์ได้นะครับก็รีบเลยนะครับผมถามที่4นะครับ กลุ่มผู้ลงทะเบียนรอบแรก ที่สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบหรือสถานะได้รับว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ระหว่างการตรวจสอบจะได้รับการแจ้งเตือนพิจารณาสิทธิ์ 5,000 บาทอย่างล่าช้าวันไหนครับ ก็เขาไม่ได้บอกว่าล่าช้าวันไหนนะครับแต่ล่าสุดนะครับผมเขาก็ได้บอกว่าไม่เกินอาทิตย์หน้านะครับก็น่าจะโอนครบสำหรับคนที่ผ่านแล้วนะครับ 13 ล้านจุด4แสน4 13.4 ล้านคนนะครับ ก็จะโอนให้ครบภายในอาทิตย์หน้านะครับส่วนคนที่ยังอยู่สถานะรอตรวจสอบหรือว่า รออะไรต่างๆนานาทบทวนสิทธิ์ส่งข้อมูลอะไรเงี้ยก็รอผู้พิทักษ์สิทธิ์ไปเยี่ยมที่บ้านนะครับไปเที่ยวหานะครับผมก็ถ้าเขาไปก็พูดจาเขาดีๆหน่อยนะครับแล้วก็ต้อนรับเขาหน่อยนะครับผมอาจจะเป็นลูกหลานหรือคนในพื้นที่หรือนักศึกษานะครับผมเพราะว่าเหมือนตอนที่ลงทะเบียนบัตรคนจนนะครับคนที่ลงพื้นที่ก็จะเป็นพวกนักศึกษาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้ผมไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมี กรรมการหรือว่าผู้พิทักษ์สิทธิ์ของรัฐที่เขาจัดหามาให้นะครับก็รอดูต่อไปนะครับ กรณีนักเรียนนักศึกษาที่ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยก็คือนักศึกษาที่ ส่งตัวเองเรียนนะครับผมนะครับไม่มีใครส่งให้ก็คือทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็ส่งตัวเองเรียนไปด้วยนะครับคำตอบก็คือครับมาตรการนี้มีจุดประสงค์เพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่มีประกอบอาชีพเป็นหลักนะครับได้แก่ลูกจ้างแรงงานหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิดโดยได้รับผลกระทบเช่นมีรายได้ ลดลงมีรายได้ ชั่วโมงการทำงานลดลง หยุดงานปิดกิจการเป็นต้นนะครับสรุปง่ายๆก็คือเขาไม่ได้เปิดมาเพื่อช่วยให้นักศึกษาที่เรียนด้วยทำงานไปด้วยนะครับดูจุดประสงค์เขาก็รู้แล้วครับว่าจุดประสงค์เขาเปิดมาให้ลูกจ้างแรงงานที่กระทบโควิดนะครับ ไปคำถามที่7นะครับผม ผู้ประกันตนมาตรา39มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่นะครับตอบครับหากเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ที่รับผลกระทบจากโควิดสามารถลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทได้ทั้งนี้กระทรวงการคลัง จะมีระบบคัดกรองและตรวจสอบคุณสมบัติท่านอีกทีหนึ่งนะครับผม มาคำถามที่8นะครับ คนที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทจำเป็นต้องเป็นพร้อมเพย์เท่านั้นหรือไม่นะครับคำตอบก็คือไม่ครับคุณจะเอาบัญชีก็ได้นะครับจะเอาพร้อมเพย์ก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีให้เลือกอยู่2ตัวนะครับก็คือ รับเงินผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้น แล้วก็รับเงินผ่านพร้อมเพย์นะครับ แต่ที่รัฐบาลเขาแนะนำพร้อมเพย์เพราะว่าพร้อมเพย์มันตรวจสอบง่ายนะครับ แค่เลข 13 หลักมันก็โอนได้แล้วนะครับ ถ้าใครไม่อยากยุ่งยากก็ ให้ไปบัญชีธนาคารแล้วก็ผูกพร้อมเพย์กับเลข 13 หลักประชาชนของเรานะครับผม ในส่วนคำถามที่ 9 นะครับทำไมข้อมูลที่จะให้ประชาชนยื่นทบทวนสิทธิ์ ชุดคำถามเดิมที่เคยกรอกไปแล้วนอกจากนี้จากภาครัฐว่าให้ประชาชนเตรียม 3 ภาพเอาไว้เพื่ออัปเดตภาพประกอบหลักฐานเพื่อตรวจสอบว่าในระบบไม่มีช่องให้อัปโหลดรูป ตอบขณะนี้ยื่นทบทวนสิทธิ์ให้ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ระบุข้อมูลใหม่ครั้งหนึ่งเช่นอาชีพสถานที่ประกอบการสถานที่เบอร์โทรแล้วก็ เบอร์โทรที่ติดต่อได้นะครับ เพื่อความถูกต้องครบถ้วนนะครับสมบูรณ์ข้อมูลและจะนำใช้ประกอบพิจารณาทบทวนสิทธิ์โดยไม่มีการให้แนบเอกสารหรือหลักฐานภาพใดๆเข้าสู่ระบบทั้งนี้กลไกในการดำเนินการทบทวนสิทธิ์จะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะครับก็คือผู้พิทักษ์สิทธิ์จะลงไปตรวจสอบนะครับว่าคุณประกอบอาชีพนี้จริงไหมนะครับผม แล้วก็คำถามที่ 10 นะครับผู้ลงทะเบียนอาชีพเดียวกันอยู่บ้านเดียวกันคนหนึ่งได้คนหนึ่งไม่ได้ระบบการ ตรวจสอบ ไม่ดีหรือไม่นะครับก็คือ ระบบเขาถามว่าอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยอาชีพเดียวกันบ้านหลังเดียวกันลงทะเบียนด้วยกันนะครับทำไมคนนึงได้คนนึงไม่ได้นะครับระบบเน่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับคำตอบคือการคัดกรองการตรวจสอบของแต่ละคนที่ลงทะเบียนไม่เหมือนกันเนื่องจากกระทรวงการคลังมีการตรวจสอบคุณสมบัติหลายด้านประกอบ จากฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเช่น กรมการปกครองสำนักประกันสังคมกรมการส่งทางบกกระทรวงการศึกษาธิการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬา อะไรอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือมี พอคุณลงทะเบียนปุ๊บเลข13หลักของคุณเนี่ยก็จะถูกไปส่งดึงข้อมูลไปกระทรวงต่างๆว่าคุณได้ไปมีส่วนร่วมกับเกษตรไหมไปอยู่กระทรวงการกีฬากระทรวงอะไรไหมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างไรก็ดีครับระบบก็จะแจ้งเตือนผ่าน SMS นะครับก็รอรับ SMS ดูผลได้เลยนะครับผมถ้าเดือดร้อนจริงๆนะครับระบบให้ผ่านอยู่แล้วขึ้นอยู่ว่าจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเองนะครับ คำถามที่ 11 ครับทำไมรัฐบาลถึงไม่เคลียร์สถานะที่ค้างในระบบให้หมดก่อนแล้วค่อยมีระบบทบทวนสิทธิ์เนื่องจากมีผู้ลงทะเบียนจำนวนมากอยู่ระหว่างการตรวจสอบและอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลส่งเพิ่ม ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแต่คนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ผ่านการคัดกรองแล้ว นะครับตอบครับการดำเนินการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนจะดำเนินการโดยระบบส่วน ทบทวนสิทธิ์ให้แก่ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์และประสงค์จะขอทบทวนสิทธิ์จะมีกลไกดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ เพื่อยืนยันตัวตนและความเดือดร้อนของผู้ลงทะเบียนเพื่อนำข้อมูลประกอบพิจารณาให้สิทธิ์เงินเยียวยาซึ่งดำเนินทั้งสองส่วนมี การดำเนินการแตกต่างกันคนละขั้นตอนและคนละกลุ่มบุคคล ดังนั้นจึงสามารถดำเนินการทบทวนสิทธิ์ได้โดยไม่จำเป็นต้องรอดำเนินการตรวจสอบการคัดกรองเสร็จสิ้นก่อนอย่างใดนะครับก็คือพูดง่ายๆก็รอให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บ้านก่อนนั่นเองนะครับผม
ช่วงแนะนำแนะแนวจากข่าว 3 ทีวีมีสาระน่ารู้มากมายนะครับที่จะมาแนะนำแนะแนวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ที่สำคัญนะครับข่าว 3 ทีวีเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะครับผมก็ทุกวันนี้ข่าว 3 ทีวีต้องคัดกรองข่าวเยอะมากมายนะครับว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมนะครับเพื่อที่จะมาช่วยบรรเทาพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเพราะว่าบางทีพ่อแม่พี่น้องบางคนน่ะเข้าใจสิทธิ์นะครับว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์อย่างไรนะครับผมในการช่วยเหลือต่างๆนานาจากภาครัฐนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พ่อแม่พี่น้องตกข่าวนะครับผมข่าว 3 ทีวีอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีอาชีพแล้วก็ต้องรู้จักเก็บเงินเตรียมแผนสำรองเอาไว้สำหรับตัวเองด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับชีวิตคนเรามันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับเราหาจุดยืนไม่ได้เราก็ไปหาที่นั่งแทนนะครับตรงนี้ข่าว 3 ทีวีอยากบอกว่าพ่อแม่พี่น้องท่านนะครับอย่าท้ออย่าถอยที่สำคัญนะครับอย่าลืมหาความรู้ใส่ตัวเองนะครับเพื่อที่ตัวเองจะพัฒนาตัวเองนะครับเราดู YouTube ฟังเพลงดูหนังเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นการ search หาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพว่าตอนนี้ค้าขายอะไรดีณปัจจุบันมีอะไรที่น่าสนใจที่พอจะมาขายได้พอมาทำรายได้พอที่จะสร้างอาชีพได้ดีกว่าดูหนังดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูตลกไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เรามีเงินนะครับผมมันทำให้เรามีความสุขนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับฟ้าฝนก็พายุเข้านะครับก็เป็นห่วงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทางข่าว 3 ทีวีก็ได้มีการหาข้อมูลเกี่ยวกับการแจกเงินต่างๆของภาครัฐนะครับว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยังไงนะครับเพราะว่าข่าว 3 ทีวีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารก็กดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เอาไว้เลยนะครับข่าว 3 ทีวีก็พยายามจะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งข่าว 3 ทีวีก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเหมือนกันนะครับอยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้รับข่าวสารที่ทั่วถึงนะครับวันนี้ข่าว 3 ทีวีมากระจายข่าวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับสามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับแนะนำอย่าทักข้อความไปถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับเพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับขาวโพลนไปหมดเลยแนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าใครรู้ก็สามารถช่วย
มาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ